สีฟันอากินี้ขึ้นมาระดับไหนคะ
ครับก็ถ้าเทียบจากเฉดนะครับนับแล้วก็จะได้9ระดับ
9ระดับ
9ระดับครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ
ขาวขึ้นเยอะ こんにちはวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ DentalWise Clinic ค่ะ วันนี้อากิจะมาฟอกสีฟันค่ะทุกคน แล้วก็คลินิกนี้นะคะ ก็ได้รับการแต่งตั้งนะคะ เป็น Zoom Official Provider ด้วย เป็นผู้ฟอกสีฟันอย่างเป็นทางการของ Philips Zoom อีกด้วยค่ะก็หลังจากที่อากิหาข้อมูลมาหลาย ๆ ที่นะคะ ที่นี่น่ะเป็นคลินิกฟอกสีฟันอันดับหนึ่งที่คนดัง ๆ ชอบใช้บริการกันด้วย เรามาใช้บริการฟอกสีฟันกันเลยค่ะ กระบวนการรักษาในวันนี้นะคะ เราจะฟอกสีฟันกันก่อน แล้วหลังจากนั้นอากิต้องครอบฟัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไอ้ฟันซี่เนี้ยสองซี่เนี้ยคืออากิรักษารากฟันมาก่อนค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างเงี้ย คืออากิเคยเกิดอุบัติเหตุที่แบบไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคือฟันตรงเนี้ยต้องทำการรักษา ซึ่งรักษาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ครอบฟัน แล้วพอหลังจากนั้นเราก็จะได้ฟันสวยขาววิ้ง และก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้หาข้อมูลมาค่ะ ก็คลินิกได้รับการแนะนำจากเว็บไซต์หลาย ๆ ที่นะคะ ให้เป็นคลินิกฟอกสีฟันอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็คนดังๆมาใช้บริการที่นี่เยอะเลยค่ะ เรามาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับคลินิกกันค่ะ เริ่มจากฟอกสีฟัน ホワイトニング ฟัน ฮะ สวย คิเรฟันสวย คิเรนะฮะ ขาวขึ้น 白くなった ฟันขาวขึ้น 歯が白くなったรอยยิ้มสวยจัง笑顔が綺麗เสียวฟัน しみるไม่เสียวฟัน全然しみないรอยยิ้มมั่นใจ自信がある笑顔 Day white and night white home whitening day white night white home whitening wet whitening whitening นี่สังเกตไหมคะว่าที่นี่เนี่ยก็มีโบรชัวร์หรือว่าอะไรที่เป็นภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยชาวญี่ปุ่นมาใช้บริการกันเยอะนะคะ เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องภาษาเลย เพราะว่าที่นี่มีล่ามนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยมาให้บริการทุกคนด้วยค่ะ
ครับ นั่งเลยครับเดี๋ยวนี้เราจะมาฟอกสีให้ขาวขึ้น ก่อนที่จะทำครอบฟัน
ที่นี่เป็นแบบฟอกสีฟันแบบไหนเป็นเขาเรียกว่าซูมเหรอคะ
ใช่ครับ มันเป็นยี่ห้อซูมนะครับ เป็นของอเมริกานะครับ
ก็คือแบบทำปุ๊บขาวเลย
ทำปุ๊บขาวเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เวลาที่แบบทำมันก็ขาวความขาวก็ขึ้นอยู่กับฟันของคนไข้ใช่ไหม
คือระดับความขาวที่จะขาวขึ้นแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าฟันตั้งต้นของเขาสีเป็นยังไงนะครับ
เสียวฟันไหมคะ
โดยทั่วไปจะไม่เสียวนะ แต่ถ้ามีอาการเสียวได้ก็จะมักจะมีอาการเสียวระหว่างทำนิดหน่อย แล้วก็หลังฟอกสีฟันไปไม่เกิน 24 ชั่วโมงแรกครับ
ถ้าฟอกปุ๊บก็คือใช้ชีวิตปกติได้
ใช้ชีวิตปกติเลย แต่ว่าหลังฟอกเนี่ย 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยพยายามงดอาหารที่มันมีสีเข้มๆนะครับ
กาแฟไม่ได้
กาแฟก็งดก่อนนะครับ
มันก็คือถ้าฟอกครั้งหนึ่งมันก็จะอยู่ได้นานแบบกี่วัน
โดยทั่วไปจะอยู่ได้ประมาณปีครึ่งถึง 2 ปีนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วย ถ้าเราดูแลรักษาได้ดีความขาวก็อาจจะอยู่นานกว่านั้น
แต่ก็จะมีแบบที่มันสามารถไปทำที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็คือเราต้องเอาน้ำยาไปใส่เองที่บ้านนะครับ แต่ว่าอันนั้นใช้ระยะเวลานิดหน่อย คือถ้าจะให้ขาวพอๆกันเนี่ยต้องใช้อย่างน้อยสัก 2 สัปดาห์
ใครอยากได้แบบเร็วก็คือมาที่คลินิกทำเลย
ใช่ครับใช่ทำ
ภายในชั่วโมงหนึ่งเสร็จ
ภายในชั่วโมงเดียวออกไปก็ฟันขาวเลย
แต่ถ้าทำเองก็คืออาจจะใช้เวลา2-3 อาทิตย์ที่เราต้องขยันทำทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำเองทุกวัน
ขอบคุณค่ะคุณหมอพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นคุณหมอจะอธิบายขั้นตอนที่จะทำวันนี้ให้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากฟันของน้องอากิเนี่ยเราจัดฟันเสร็จแล้วฟันก็เรียงตัวเป็นระเบียบแล้ว แต่จะมีอยู่2ซี่ที่ผ่านการรักษารากฟันมา แล้วก็เป็นวัสดุอุดฟันใหญ่นะครับทำให้สีมันเนี่ยไม่เหมือนกับสีข้างเคียงนะครับทีนี้วิธีแก้ไขของฟันที่รักษาราก
อืม
หรือว่าฟันที่มีวัสดุอุดเนี่ยเราจะต้องทำเป็นตัวครอบฟันหรือวีเนียร์นะครับ การฟอกสีจะไม่ทำให้มันขาวขึ้น
อืม
นะครับ แต่ก่อนที่จะทำครอบฟันเนี่ยเราจะต้องทำให้ฟันซี่อื่นขาวขึ้นเสียก่อน ครอบฟันอันใหม่นี้เราจะได้ขาวไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะทำการฟอกสีฟันตรงซี่อื่น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ให้สีฟันมันนิ่งก่อน แล้วค่อยมาทำตัวครอบฟันเราจะได้ขาวพร้อมกันหมดนะครับ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนก็คือเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมีอุปกรณ์นะครับเยอะแยะเลย ตัวที่เอาไว้ทางปากเอาไว้ให้เราไม่เมื่อย แล้วเราก็จะทาน้ำยาป้องกันเหงือก เนื่องจากว่าตัวน้ำยาฟอกสีเนี่ยถ้าโดนเหงือกเนี่ยบางทีมันอาจจะเจ็บแสบได้ เราก็จะทาป้องกันปิดเอาไว้ให้หมดเลย แล้วก็เราจะทาน้ำยาฟอกสีลงไปที่ตัวฟัน
อืม
แล้วก็ใช้แสงจากเครื่องซูมฉายลงไป 15 นาทีตอน1 รอบนะครับ
ใช้ อืม
เสร็จแล้วเราก็ล้างออก แล้วก็ทำอย่างนี้อีก2รอบ
โอ้ก็ล้างออกก็คือก็ทาตรงนี้ใหม่
ใช่ครับทำใหม่หมดเลย
3 ครั้ง
ใช่ครับ 3 ครั้งแล้วเรามาดูสีกันว่ามันขาวมากขึ้นแค่ไหนนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราจะเทียบสีฟันทั้งก่อนและหลังทำให้ดูนะครับเดี๋ยวคุณหมอเทียบให้ดูก่อนแล้วเรามาดูพร้อมกันนะครับ
ตื่นเต้น ต้องเหลืออันสุดท้ายแน่เลยอ่ะ นี่คือสีฟันของอากิก่อนทำนะคะ
สีครบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอา ตัวที่กันเหงือกออกแล้วก็มาเทียบสีดูว่าขาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ
คุณหมอคะวันนี้สีฟันอากินี่คือขึ้นมาระดับไหนคะ
ครับก็ถ้าเทียบจากเฉดนะครับ นับแล้วก็จะได้ 9 ระดับ
9ระดับ
9 ระดับครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ
ขาวขึ้นเยอะ <laughs> แล้วทำยังไงให้แบบว่าฟันขาวอย่างเงี้ยอยู่ได้นานๆนะคะ
ฟันขาวอยู่นานก็คือ 24 ชั่วโมงแรกเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญก็คืองดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่มันมีสีเข้มๆนะครับ รวมถึงยาสีฟันที่มีสีเข้มๆนะครับ 24 ชั่วโมงแรก แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติและถ้าเราไปสัมผัสสีเข้มๆบ่อยๆนะครับ ชากาแฟหรืออาหารนะครับ ฟันเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสมีสีเข้มมากขึ้น
พอดีติดกาแฟค่ะ แต่ว่าใช้หลอดดูดได้ไหมหรือว่ามีค่าเท่ากัน
<laughs> ใช้หลอดดูดได้แต่ก็น่าจะค่อนข้างลำบากอยู่นะครับ หลอดดูดก็คือมันไม่สัมผัสกับฟันนะครับ ถือว่าดี
แต่ถ้าสัมผัสก็คือเหมือนบ้วนปากนิดหน่อย
สัมผัสกับฟันจริงๆ พอสัมผัสเสร็จเราต้องรีบดื่มน้ำตามหรือว่าบ้วนปากล้างกาแฟพวกนั้นออก
หลังจากนี้จะระวังตัวเยอะๆเลยค่ะจะได้ฟันขาวนานๆขอบคุณค่ะ
ครับ จะได้ฟันขาวนานๆครับ ครับ สวัสดีครับ
ใครอยากฟันขาวแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ ก็คือตอนแรกค่ะเขาก็จะใส่เป็นเหมือนคล้ายๆกับไม่ทำให้ปากเรามันเมื่อยค่ะ เป็นแบบสีน้ำเงิน คือใส่เข้าไปล็อกฟันก่อน แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำยาเนาะมาแบบมากันตรงเหงือกไม่ให้มันแสบเนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะใส่น้ำยาเนี่ยไปที่ตัวฟัน หลังจากนั้นก็ใช้แสง LED นะคะ ก็เข้าไปที่ฟันเราเลยทำอย่างเงี้ยประมาณ 3 รอบค่ะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็รู้ตัวอีกทีฟันขาวซะแล้ว แล้วที่เนี่ยค่ะ จากที่แบบได้ยินมาเนาะ คือคุณหมอเขาจะมีประสบการณ์ในการฟอกสีฟันแบบค่อนข้างเยอะมากๆ เท่ากับว่าคุณหมอแต่ละคนเนี่ยก็สามารถฟอกสีฟันได้แบบทุกคนเลย ดังนั้นถ้าใครอยากมาฟอกสีฟันนะคะ ก็สามารถมาได้ทุกวัน และที่สำคัญมากับเพื่อนได้ด้วย เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีเครื่องซูมนะคะ 2 เครื่องทำพร้อมกันได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากฟันขาวแบบนี้นะคะ ก็แนะนำมาที่ Dental White Clinic ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ โอเค ลงนัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอากิจะมาเริ่มทำครอบฟัน เราพบกันอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย